สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าของน้องเอทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะ น้องเอก็จะพาลูกค้าของน้องเอเนาะมาชมรถนะคะ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที นะคะ ตัวท็อปนะคะกับตัวนี้เป็นตัวท็อปของกระบะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ความแรงของเครื่องอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ เอ็กซ์ แอล ที ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวน้องเอจะพาลูกค้าของน้องเอเนาะไปชมกันว่า เอ็กซ์ แอล ที ตัวนี้นะคะรูปลักษณ์โฉมใหม่ภายภายในเป็นยังไงบ้าง ภายนอกเป็นยังไงบ้าง มีอะไรบ้างที่เปลี่ยนแปลงนะคะ ตามมาเลยค่ะ ตามน้องเอมาชมกันได้เลยจ้า นี่ค่ะเป็นโฉมนะคะ ตัวใหม่ล่าสุดนะคะของเอ่อ Ford นะคะ Ranger เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล ที นะคะ ตัวนี้เป็นสี่ประตูเนาะ นี่นะคะ กระจังหน้าเนาะ กระจังหน้าแบบตาข่ายเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องเอพาไปดูเนาะโฉมภายนอกนะคะ นี่นะคะ ก็คือเมื่อกี้เห็นกระจังหน้าแบบตาข่ายไปแล้วเนาะ แล้วมาด้วยแม็กดำนะคะ แม็กเงาดำนะคะ พร้อมกับกระจกนะคะ เงาดำแล้วก็มือจับนะคะ เงาดำนะคะ ตัวนี้นะคะ ที่ปรับเพิ่มมาใหม่เนาะนะคะ น้องเอกก็จะพามาดูภายในนะคะ ภายในนะคะ ก็จะมีนะคะ กระจกตัดแสงอัตโนมัติเนาะตัวนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ด้วยหน้าจอนะคะ ขนาดใหญ่เนาะ แล้วก็มาพร้อมกับนี่ค่ะ พิเศษสุดๆก็คือเบาะนะคะ เบาะของเขานะคะ ตัวเก่านะคะ จะเป็นเบาะเบาะผ้านะคะ แต่ตัวใหม่มาจะเป็นเบาะหนังนะคะ นี่ค่ะ นี่เนาะที่เพิ่มเข้ามานะคะด้วยกันนะคะ ภายในจะดูเรียบหรูมากเลยนะคะตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านด้านท้ายกันบ้างนะคะ ด้านเบาะหลังบ้างนะคะ ประตู นี่ นี่จ้านะคะ มาด้วยเบาะหนังหมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะนะคะ ด้านท้ายก็จะมีเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีชาร์จไฟนะคะปลั๊กชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์นะคะ ภายในนะคะดูนะคะ นี่ค่ะ ภายด้านภายในรถนะคะโอเค นี่เลยเห็นไหมคะ นี่นะคะ มาดูใกล้ๆชัดๆกัน ตรงนี้นะคะ ตรงนะคะที่จับเปิดปิดด้านท้ายนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเบาะนะคะเอ่อเป็น เป็น เป็นหนังเหมือนกันนะคะ เย็บเดินด้ายมาอย่างดีอย่างสวยนะคะ นี่นะคะ เรียบหรูนะคะ ด้านล่างก็นะคะ ก็จะมีนะคะเอ่อที่เก็บนะคะ เก็บของเนาะ หลายชั้นด้วยกันนี้นะคะ สามารถเก็บของได้เยอะมาก ด้านภายในกว้างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูบ้านท้ายด้วยเนาะ ด้านท้ายของกระบะนะคะ นี่ ด้านท้ายของกระบะนะคะ ก็มีสัญลักษณ์เลยนะคะ เอ็กซ์ แอล ที นะคะ เฉพาะรุ่นของเขานะคะ โลโก้ Ford เนาะนี่นะคะ มาด้วยนะคะ จุดเด่นของ เอ็กซ์ แอล ที ตัวนี้นะคะ ก็คือเซ็นเซอร์เตือน สี่ จุดด้วยกันนะคะ นี่นะคะ ของด้านท้ายกระบะนะคะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างป้ายนะคะ ทั้งสองด้าน ไฟส่องสว่างดวงที่สามด้านท้ายกระบะนี่ค่ะ เพื่อช่วยในการส่องสว่างเห็นได้อย่างชัดเจนเนาะโอเค นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เอ็กซ์ แอล ที นะคะ ที่น้องเอ๋พามาชมตัวท็อปนะคะของกระบะเครื่องยนต์ สองพันสอง นะคะ หก สปีดนะคะ ตัวนี้มีทั้งเกียร์ manual แล้วก็เกียร์ออโต้ด้วยกันนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ อยากสอบถามรายละเอียดนะคะ แคมเปญหรือราคานะคะ โทรหาน้องเอได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สี่ หก นะคะ น้องเอยินดีให้คำปรึกษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดนะคะ ว่าของแถมมีอะไรบ้าง หรือมี ตัวนี้สามารถลูกเล่นอะไรได้บ้าง มีมากกว่านี้ไหม โทรมาหาน้องเอ แล้วน้องเอจะอธิบายให้ลูกค้าทุกท่านทราบค่ะ วันนี้ก็นะคะน้องเอก็ขอตัวบ๊ายบาย ลาไปก่อนนะคะ เอาไว้พบกับน้องเอคลิปหน้าหรือคลิปถัดๆไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องเอนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องเอด้วยนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย